เป่าประกาศไปทั่วราชอาณาจักร 2,190,000 บาท เอาละบ่ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อครับวันนี้ก็พบกับพระเอกเนาะ เชิดเกียรติณโยรัชดานะครับ มื้อนี้วันนี้จะพามาดู Toyota Alphard Executive Lounge คือ Super VIP นะ Super VIP ออกห้าง 5 ล้านกว่า แต่วันนี้บอสบอกว่า เป่าประกาศไปทั่วราชอาณาจักร 2,190,000 บาท Super VIP นะครับ เชิญดู เชิญชม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมกับไฟตัดหมอกและชุดแต่ง สเกิร์ตหน้ารอบคัน กระจังหน้าโครเมียม สุดหรูอลังการ เป็นแบบฉบับของ Toyota Alphard โดยแท้ มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างการแต่งที่ลงตัวของ Toyota Alphard นะฮะ เป็นรถซุปเปอร์ VIP นะฮะ มากับล้อแม็กขอบ 18 หน้ายางฮะ235 50 R18 ซึ่งเป็นการที่หน้ายางกว้างกว่าถนน แล้วรถคันนี้นะฮะ เห็นร่องรอยการเสริม กันสะบัดกันโคลงหลังจากที่ Toyota Alphard นะครับเป็นต้นตำรับของเรื่องความปลอดภัยของช่วงล่างอยู่แล้ว
Wow.
ทีนี้ลูกค้ามาใส่ตัวกันโคลงเสริม เปรียบเสมือนว่าเหมือนกับนั่งเรือเลยนะครับ นั่งนุ่มสบายมากนะฮะการขับขี่ปลอดภัยนะครับ ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะฮะอันนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นห้อง VIP เคลื่อนที่ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบหลังด้านข้างไปรอบหลัง ไม่ว่าจะดูข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ ความหล่อของเขาเนี่ยก็คือออกแบบมาลงตัวที่สุดนะครับ ข้างหลังก็โฉบเฉี่ยวสวยงามมากนะครับ พร้อมกับชุดแต่งรอบล่าง ทีนี้มาดูโลโก้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามสะดุดตามากนะฮะ สีโครเมียมตัดกับสีดำ
Wow.
Alphard Exclusive Lounge Super VIP เครื่อง V6 3,500 3,500 V6 ความเร็วความแรงไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ถ้าหากว่าจะทำความเร็วหรือมีธุระเร่งด่วน สามารถทำเวลาได้โดย ปลอดภัยนะครับ โดยบอกว่าคันนี้ปลอดภัยมากนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายใน เราดูภายใน ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรครับ คือ Super VIP แล้วก็ อลังการมากในเฟอร์นิเจอร์ คอนโซลหน้า พวงมาลัย นะครับ มาดูพวงมาลัยครับ เหมือนกับ พวงมาลัยลายไม้นะครับพวงมาลัยลายไม้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมจากปลายนิ้วมือทั้งหมดเลย หน้าจอ สวยงามนะสวยงามเป็นเสน่ห์ดึงดูดหน้ามองมากนะฮะมีจอสัมผัส นะครับแล้วก็ เกียร์ หัวเกียร์เป็นลายไม้นะครับทั้งหมดแต่งเป็นลายไม้ทั้งหมดเลย มันรถหรือเครื่องบิน <laughs> รถหรือเครื่อง <laughs> เวลาไปดูงานวันเด็กนะฮะ ไปดูงานวันเด็ก เห็น ห้องเครื่องของเครื่องจรวดนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะมาดูครับข้างบนมีสลูปด้วย นะครับปุ่มสลูปอยู่ที่นี่ควบคุมง่ายสำหรับคนขับนะครับ เบาะไฟฟ้า ระบบปรับอุ่นปรับเย็น มีที่เท้าแขน ข้างล่างสามารถเก็บของได้มีรีโมทคอนโทรลไว้ควบคุม เบาะไฟฟ้าคู่หน้าอันนี้เป็นเบาะที่ ลูกค้าแต่งขึ้นมานะครับ ไปดูข้างหลังกันครับ โอ้ สวัสดีครับไม่ต้องแปลกใจนะฮะเพราะเบาะชุดนี้สามารถหมุนได้นะครับหันหน้าคุยกันเข้าหากันประชุมกันได้ อันนี้เป็นห้องสูตรพิเศษเคลื่อนที่นะครับอ่ะเข้ามาดูข้างในกัน เบาะแถวหลัง ก็นั่งสบาย VIP กว้างมีที่พักแขน มีที่พักแขนด้วยนะฮะที่วาง แก้วน้ำ แล้วก็เบาะข้างหน้านะครับจุดสำคัญพิเศษเลยก็คือ control นะตัว control เบาะอยู่ตรงนี้นะฮะ มันรถสงสัยเป็นรถเจมส์บอนด์007นะฮะ เก็บพับได้ รถหรือเครื่องบินแต่บอกเลยว่าคันนี้ครับ นุ่ม นั่งสบายนุ่มนั่งสบายนะฮะแม้ใช้ความเร็วสูงก็ไม่รู้สึกว่า วิววิวไม่รู้สึกว่าใช้ความเร็วสูงนะครับ สามารถทำเวลาได้ ด้วยแรงม้าที่สูง 3,500 V6 ข้างในเป็นสีครีมอลังการนะครับซึ่งสบายตามากมีไฟ ambient light 23 สี นะครับ ปุ่ม control ไฟส่องสว่างภายในสามารถปรับระดับไฟได้ ออกห้างคันนี้ 5 ล้าน แต่คันนี้ลูกค้าแต่ง VIP มานะครับซื้อเบาะใหม่ 200,000 กว่าบาท วันนี้โยรัชดาขายแค่ 2,190,000 บาทเท่านั้นรีบจองรีบจองหายากมากรถปี 17 ไม่วิ่ง 160,000 กว่ากิโลเมตร ไม่เดิมแท้รถเดิมแท้ประวัติศูนย์ไม่มีชนหนักไม่มีชนเบาไม่มีเฉี่ยวชน ตัดต่อไฟไหม้น้ำท่วมไม่มีรับประกันโครงสร้างคันนี้เดิมแท้และบอกเลยว่าหายากมากหายากมาก เชิญลูกค้า ท่านที่ชอบความพิเศษ ให้เฉพาะท่านที่มีความชอบเป็นพิเศษเท่านั้นนะครับ VIP พิเศษเท่านั้น เชิญจับจองมาได้เลย นะครับเรามีสถาบันการเงินรองรับรับรองท่านได้รถคันนี้ไปใช้คุ้มค่าอย่างแน่นอน ติดต่อมายังโยรัชดา นิมิตใหม่สำนักงานใหญ่ หรือติดต่อผ่านมาในเบอร์โทรนะครับ เชิดเกียรติรถสวยหรือพระเอก ของเรานั่นเอง สวัสดีครับ